สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา 890 บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
กลับมาพบกับข่าวไซด์โค้งอีกครั้งนะครับวันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับโดยจะมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงความพร้อมของสโมสรไทยลีกที่เตรียมสู้ศึกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 และแล้วก็มาถึงคิวของม้านิลมังกรระยอง เอฟซี ขุมกำลังนักเตะของพวกเขาจะเป็นอย่างไรแท็กติกการเล่นจะไปในทิศทางไหนและเป้าหมายของสโมสรในฤดูกาลนี้คืออะไรไปติดตามกันได้เลยครับม้านิลมังกรระยอง เอฟซี นะครับเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่แฟนบอลมองว่าอาจจะตกชั้นเมื่อซีซั่นก่อนเพราะที่ผ่านมาพวกเขาแทบจะเป็นขาประจำการขึ้นลงของไทยลีก 1 และไทยลีก 2 อย่างไรก็ตามครับจุดเปลี่ยนสำคัญของระยอง เอฟซี เกิดขึ้นจากการเข้ามาของโค้ชโบ้จักรพันธ์ ปั่นปีที่มารับงานคุมทีมแทนคาร์ลอส เอดูอาโดกุนซือชาวบราซิลในช่วงท้ายเลกแรกของฤดูกาลที่แล้วครับโค้ชโบ้เข้ามากอบกู้สถานการณ์ของระยองก่อนพาทีมสร้างปาฏิหาริย์การันตีรอดตกชั้นใน 3 เกมสุดท้ายของฤดูกาลก้าวขึ้นมาจบอันดับ 12 ของตารางนี่คือกุนซือมันสมองคนไทยโดยแท้เลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะการันตีด้วยผลงานและดีกรี Pro License เป็นศิษย์มือเอกของโค้ชเฮงวิทยาลาวหกุลนะครับการอยู่รอดของระยองทำให้บอร์ดบริหารของสโมสรยังเชื่อมั่นในตัวโค้ชโบ้ให้ทำทีมต่อในซีซั่นนี้นะครับซึ่งปีนี้สิ่งที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของระยองคือการลบจุดอ่อนของตัวเองเมื่อปีที่แล้วครับโดยเฉพาะเรื่องขนาดทีมและตัวผู้เล่นคุณภาพที่มีไม่มากพอวันนี้เนี่ยระยองเหมือนรู้ปัญหาตัวเองนะครับบอร์ดบริหารของทีมอย่างคุณสาธิตปิตุเตชะประธานสโมสรรวมถึงทีมงานหลังบ้านก็ทำงานกันอย่างแข็งขันจนได้ตัวผู้เล่นมาให้โค้ชโบ้ปรุงแต่งนะครับอย่างกรณีของเรียวมะ อิโตะเนี่ยปีกชาวญี่ปุ่นที่ตอนแรกดูเหมือนจะไม่อยู่กับทีมต่อแต่ก็ดึงตัวกลับมาให้ทีมซึ่งเป็นเรื่องดีครับเพราะถ้าเทียบไปเห็นภาพเนี่ยก็ยังมีนักเตะให้โค้ชโบ้ได้ใช้งานเพราะยังเหลือดีกว่าขาดนะครับให้โค้ชโบ้หันไปบนมานั่งสำรองก็ยังมีตัวผู้เล่นคุณภาพให้ใช้งานมากขึ้นมาดูกันที่ตลาดนักเตะขาเข้าของระยองในซีซั่นนี้ครับพวกเขาเสริมทัพอย่างต่อเนื่องด้วยการเติมส่วนที่ขาดครับโดยเฉพาะการได้วรวุฒิ ศรีสุภาผู้รักษาประตูตัวเก๋าที่ยืมมาจากการท่าเรือ FC มาแทนที่กรกฎพิพัฒน์นัดดาที่โชว์ฟอร์มเซฟจนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับรวมถึงสหรัฐสนธิสวัสดิ์อดีตกองกลางลูกหม้อของชลบุรี FC ที่โค้ชโบ พร้อมให้โอกาสเพราะรู้ศักยภาพกันอยู่แล้วครับสมเกียรติคุณมีกองกลางมาดกวนมี character ชัดเจนที่ย้ายมาจากนครราชสีมามาสด้า FC ที่จะเป็นตัวหมุนในแดนกลางครับรวมถึงเสกสรร ราตรีกองกลางดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เป็นลูกรักของมาซาทาดะ อิชิอิจะมาเป็นตัวทีเด็ดเพิ่มความหลากหลายให้ทีมม้านิลมังกรมากขึ้นครับส่วนผู้เล่นต่างชาติระยอง FC ครับนำเข้ามาเพียบทั้งเวลโก ฟิลิโปวิช เคเวน อเลมาน สเตฟาน เซบาร่า จูเนียร์ บาติสตา ชูอาอัลฟอนโซ คริสปิม และก็โมเนล ออสผสมผสานกับตัวเก่าทั้งสเตนิโอ จูเนียร์ คาตาโน ฮิโรมิชิ และเรียวมะ อิโตะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าผู้เล่นต่างชาติของระยองนั้นเกินโควต้าไทยลีกก็เป็นที่ยืนยันแล้วแหละครับว่าคาตาโน ฮิโรมิชิกองกลางชาวญี่ปุ่นวัย 43 ปีจะถูกใส่ชื่อเล่นเพียงฟุตบอลถ้วยมาดูผู้เล่นขาออกกันบ้างครับระยอง FC ต้องเสียผู้เล่นตัวหลักอย่างกรกฎพิพัฒน์นัดดาเฉลิมพงษ์เกิดแก้วอามานี่อากินาโดและจอห์นลูเซโรแน่นอนครับว่าพวกเขาก็เสียดายแหละแต่ในเมื่อไม่สามารถรั้งตัวได้ระยอง FC ก็ทำได้แค่เดินหน้าต่อไปเพราะนี่คือฟุตบอลครับมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทั้งระยะสั้นและระยะยาวพอเห็นเค้าโครงผู้เล่นของระยอง FC ในปีนี้แล้วเนี่ยคิดไซโค้งก็จะมาพูดถึงเรื่องแผนการเล่นกันบ้างนะครับโค้ชโบมีแนวโน้มว่าจะใช้ระบบหลัง 4 สูงเลยแหละครับแล้วหน้าตาของ line up จะเป็นประมาณไหนมาดูกันเลยครับ
จะดูพรีเมียร์ลีกดูไทยลีกจ่ายเท่าไหร่ ดูช่องทางไหนวันนี้คิดไซโค้งมีคำตอบให้แบบจัดเต็มเลยครับสำหรับคอบอลไทยนะครับต้องบอกเลยว่า AIS เนี่ยเขาใจดีครับรวบรวมลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยมาไว้ในที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ไทยลีก 3 บอลถ้วย 2 รายการใหญ่อย่าง FA ครับลีกครับรวมถึงบอลลีกหญิงและบอลลีกเยาวชนต้องบอกเลยว่าซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ยหลายคนคงคิดว่าเสียเงินดูแน่ๆแต่คอบอลไทยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะแค่คุณโหลดแอป AIS Play ไว้นะครับคุณจะได้ดูฟุตบอลไทยทุกรายการแบบฟรีๆอย่างแน่นอนเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าค่ายไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็ต้องสมัครแพ็กเกจของ AIS นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นถึงวันที่ 9 สิงหาคมนี้ครับ199 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเสียเดือนต่อเดือนนะครับก็มีราคาแบบรายปีสำหรับลูกค้า AIS นะครับเพียงแค่ 1,999 บาทต่อปีซึ่งจะได้ความคุ้มจุใจเพราะคุณจะได้ดูความเคลื่อนไหวของบรรดาทีมจากพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกเชลซีแชมป์สโมสรโลกปีล่าสุดหรือรายการอย่างพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทำการแข่งขันรวมถึงรายการสำคัญก่อนเปิดฤดูกาลอย่างศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซบอกได้เลยนะครับว่าใครที่ซื้อรายปีไปเนี่ยจะได้เห็นฟอร์มผู้เล่นใหม่ของทีมรักก่อนใครเพื่อนเลยซึ่งผมอยากจะอธิบายท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าฟุตบอลปรีซีซั่นเนี่ยสามารถดูได้ทาง Monomax ส่วนฟุตบอลรายการ Summer Series สามารถดูได้ทาง AIS Play แล้วก็ Monomax ทั้งคู่เลยครับแต่ถ้าใครฟังที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอยากย้ายค่ายมาเป็นครอบครัว AIS อยากอัปเกรดมาใช้รายเดือนหรือเปิดเบอร์ใหม่กับ AIS ช่วงนี้ก็จะมีแพ็คพิเศษครับกับ 5G Max Play Premier ราคาเพียงแค่ 699 บาทต่อเดือนเท่านั้น จ่ายราคาต่อเดือนเท่านี้ครับ แต่ว่าได้ดูพรีเมียร์ลีกยาวๆทั้งซีซั่นเลยนะครับ แถมได้ทั้งโทร แล้วก็ความจุเน็ตเนี่ยแบบคุ้มเห็นเห็นเลยครับ หรือใครสนใจเน็ตบ้านครับ AIS 3BB Fiber 3 ครับ ดูพรีเมียร์ลีกจอใหญ่สะใจกว่า ลูกค้าใหม่สมัครเน็ตบ้านเร็วแรงเต็มสปีด พร้อมความบันเทิงสุดพรีเมียม จากกล่อง AIS Playbox เริ่มต้นที่ 798 บาทต่อเดือน ราคานี้เนี่ยรวมแพ็กเกจพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ ลูกค้าปัจจุบันนี้นะครับสมัครแพ็กเกจเสริมรายเดือน 199 บาท หรือว่ารายปี 1,999 บาทได้เลยครับ ซึ่งมันจะตอบโจทย์ความคุ้มจุใจทั้งพรีเมียร์ลีกที่จะได้ดูแบบเต็มอิ่ม 1 ซีซั่นเต็มๆ รวมถึงช่องข่าวบันเทิงสารคดีแบบเต็มรูปแบบที่ AIS Play แล้วก็ Monomax เนี่ยจัดหามาให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มจุใจครับ บอลไทย บอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ครบจบที่เดียวที่ AIS Play ครับ
เราคาดการแผนการเล่นของระยอง FC ว่าจะใช้ระบบ 4-1-4-1 นะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูแม้ว่าวิชยะแก่นทองจะได้ลงเล่นในช่วงท้ายซีซั่นหลังจากที่กรกฎได้รับบาดเจ็บ แต่ดูแล้ววรวุฒิ ศรีสุภานายด่านที่มีประสบการณ์บนเวทีไทยลีกมากกว่า 200 เกม น่าจะจองมือหนึ่ง ส่วนวิชยะแก่นทองและชัยนรงค์บุญเกิดที่ดึงมาจากลำพูนวอริเออร์จะเป็นตัว support ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ในส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยได้ตัวสหรัฐบอลสุวรรณมาจากประจวบจุดเด่นของเขาคือเกมรุกและเกมรับ แต่ลูกหม้ออย่างกิติพัฒน์กุลภานักเตะดีกรีช้างศึก U23 ก็ทำผลงานได้น่าประทับใจเชื่อว่าตำแหน่งนี้จะแย่งกันสนุกนะครับ ถ้าเกิดว่าแท็กติกบางเกมเหมาะกับใครโค้ชโบก็อาจจะเลือกเป็นคนนั้น หากเลือกตัวเก่าเกมก็จะเป็นสหรัฐ แต่ถ้าตัวสดก็จะเป็นกิติพัฒน์แหละครับ ส่วนนักเตะที่จะมา support ในตำแหน่งนี้ครับก็คือภาคินหารพี นักเตะไทยที่เคยไปเล่นฟุตบอลอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตอนเรียนนะครับ ซึ่งภาคินจะคอยมาเบียดแย่งตำแหน่ง ขยับมาที่แบ็คขวาครับสุภวิทย์ร่มโพพักที่คว้าตัวมาจากนครราชสีมาเล่นได้ทั้งปีกขวาและก็แบ็คขวาหรือแม้กระทั่งแนวรุกฝั่งขวาถ้าเกิดว่าใครจำกันได้เนี่ยแต่เชื่อว่าตำแหน่งนี้คนที่จะได้ออกสตาร์ทก่อนเนี่ยก็คือกัปตันทีมตัวเก่าอย่างวสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์หนึ่งในตำนานของทีมนะครับส่วนเซนเตอร์ฮาฟเป็นปีที่ระยองเนี่ยยกเครื่องใหม่หมดเลยมีสเตฟานเซบาร่านักเตะลูกครึ่งแคนาดาเซอร์เบียวัย34 ปีเป็นหัวใจในเกมรับอีกคนคือเวลโกฟิลิโปวิชแนวรับเซอร์เบียที่มีประสบการณ์กับหลายทีมทั้งเชียงรายยูไนเต็ดนครปฐมยูไนเต็ดปีนี้จะเป็นคนสำคัญในแผงเกมรับของโค้ชโบครับอีกจุดที่น่าสนใจคือการจับคู่กันของเซบาร่าแล้วก็ฟิลิโปวิชอาจจะช่วยเรื่องของการสื่อสารด้านภาษาเซอร์เบียนะครับเพราะเป็นคนบ้านเดียวกันขณะที่เซนเตอร์ฮาฟสำรองจะมีทางด้านแม็กซ์ปีเตอร์ครีเวแนวรับลูกครึ่งที่ย้ายมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งในกรณีที่โค้ชโบปรับโควต้าต่างชาติลงสนามในแต่ละเกมแม็กซ์อาจจะเป็นตัวสอดแทรกโดยมีกฤษดานนทรัตน์กองหลังสารพัดประโยชน์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็พร้อมลงเล่นเหมือนกันขยับมาที่กองกลางครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมมีชูอัลคริสปิมตัวนำเข้าจากบราซิลโดยมีสหรัฐ สนธิสวัสดิ์อาจจะเป็นตัว support หรือหมุนเวียนครับแผงมิดฟิลด์ครับการดึงเสกสรร ราตรีจากบุรีรัมย์มาใช้งานเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่โค้ชโบจะใช้งานซึ่งเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัว false nine หรือว่าด้านข้างก็ได้เบื้องต้นคาดว่าจะจับคู่กับสมเกียรติ คุณมีนักเตะมาดกวนแต่ทักษะสูงหรืออาจจะขยับเอาพีรพัฒน์ขมิ้นทองที่โค้ชโบร่วมงานด้วยตั้งแต่ปีก่อนมาเป็นตัวหมุนเวียนนอกจากนั้นก็ยังมีมานูเอล อ็อตนะครับมิดฟิลด์ตัวพึ่งงานของทีมชาติฟิลิปปินส์ก็พร้อมสอดแทรกขึ้นมาส่วนปรเมศวร์อิทธิประเสริฐวัฒนพงศ์วิทุนัทและสุรดิตปาเต๊ะต่างพร้อมเป็นตัวเลือกเช่นกันครับแนวรุกเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจ ครับแล้วก็หลากหลายสำหรับโค้ชโบ้เลยทั้งฝั่งซ้ายเนี่ยเมธีสารคำอดีตดาวรุ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้ดีในช่วง pre-season แต่เขาอาจจะต้องลงมาช่วยเกมรับตามแบบฉบับฟุตบอลสมัยใหม่ด้วยครับส่วนสำรองที่พร้อมแย่งตำแหน่งก็คือเคเวน อเลมานแนวรุกชาวแคนาดาและเรียวมะ อิโตะปีกหน้าเก่าชาวญี่ปุ่นที่เหมือนจะลาทีมไปแล้วแต่กลับมาในช่วงโค้งสุดท้ายปรากฏตัวในวันเปิดตัวสโมสรอย่างสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับซึ่งเรียวมะคือนักเตะคนสำคัญของระยองเมื่อปีก่อนซึ่งเขาพร้อมแย่งตำแหน่งตลอดแน่นอนขณะที่ริมเส้นฝั่งขวาครับมีสเตนิโอจูเนียร์ตัวรุกบราซิลจอมซ่าจะจองตำแหน่งนี้โดยมีอานนท์อมรเลิศศักดิ์พร้อมแย่งตำแหน่งเหมือนกันโดยสเตนิโอสามารถปรับเล่นหน้าเป้าได้นะครับก็อยู่ที่การหมุนเวียนแท็กติกของโค้ชโบ้ในแต่ละเกมซึ่งมีปัจจัยสำคัญก็คือโควต้าต่างชาตินั่นแหละครับนอกจากนั้นนะครับในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าก็ยังมีจูเนียร์ บาติสต้าที่ย้ายมาจากลำพูนวอริเออร์ส่วนตัวไทยก็มีทันพิสิทธิ์เหมปันดันที่อาจจะถูกส่งลงมาเพื่อเพิ่ม tempo ของเกมรุกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าระยอง FC มีการเตรียมผู้เล่นให้ทีมมี squad ใหญ่ขึ้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าโค้ชโบหันไปแล้วในอุ่นใจขึ้นแน่นอนไม่เหมือนปีก่อนๆที่หันไปแล้วแทบไม่มีตัวจะเล่นนี่คือการเตรียมทีมที่รวดเร็วของพวกเขาครับระยอง FC คาดหวังสูงอย่างแน่นอนในปีนี้นะครับเหมือนที่คุณสาธิต ปิตุเตชะประธานสโมสรกล้าพูดในงานเปิดตัวสโมสรว่าอยากก้าวขึ้นไปจบเลขตัวเดียวแต่ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าอยู่กับความเป็นจริงที่ว่ารอดตกชั้นได้ก็สุดยอดแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าจบเลขตัวเดียวได้จริงๆตามเป้าหมายมันจะยิ่งเป็น double สุดยอดเลยแหละครับจุดสำคัญของระยอง FC ทีมนี้คือทีมที่วิ่งสู้ฟัดตลอดเวลานะครับตามแบบฉบับฟุตบอลของโค้ชโบรับเหนียวแน่นรอโต้กลับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจนั่นก็คือเกมในบ้านนะครับคุณรู้ไหมครับว่าเกมในบ้านของระยองคือนรกทีมเยือนชัดๆเลยครับไม่ใช่แค่คู่แข่งกลัวแฟนบอลเจ้าถิ่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลองสังเกตดีๆสนามเหย้าของพวกเขา WHA ระยองสเตเดียมเป็นสนามที่หญ้าใบใหญ่ถ้าผมเปรียบให้เห็นง่ายๆและเห็นภาพเลยก็คือมาเลเซียเหมือนที่ทีมชาติไทยไปเยือนแล้วเล่นยากนั่นแหละครับหญ้าใบใหญ่มันกินหญ้าใบเล็กนะครับโดยเฉพาะ pre-season เนี่ยหลายทีมไปเยือนแล้วเลี้ยงบอลติดขัดทั้งชลบุรี FC ที่บุกมาแพ้ 4-3 รวมถึงเกมที่ระยองเอาชนะไทโปทีมจากลีกฮ่องกง 2-0 มันก็เลยเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของระยอง FC เหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับนี่คือนรกทีมเยือนพลังของแฟนบอลก็ส่วนหนึ่งแต่สนามหญ้าของระยองนี่แหละครับที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งในบ้านที่ผมพูดไประยองไม่ได้ทำผิดกติกาอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันคือจุดเด่นที่ทีมเจ้าบ้านพึงมีครับนั่นก็คือหญ้านี่แหละครับคู่แข่งที่เป็นสายเลื้อยสายกระชากมาเยือนที่นี่ก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะที่นี่คือระยองน่าสนใจไม่น้อยนะครับสำหรับระยอง FC กับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงพวกเขาเสริมทัพปรับจุดอ่อนเพื่อเป้าหมายเดียวที่วางเอาไว้คือการจบอันดับเลขตัวเดียวนะครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ เรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้ง วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ